สวัสดีค่ะ ทิป Modern Home นะคะ วันนี้มีวอลเปเปอร์สวยมากๆเลยนะคะ ให้ดูลายนะคะ ถ้าติดออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อดีมากๆ เป็นเนื้อไวนิลนะคะ ซึ่งลายแบบนี้ก็สามารถคู่กันได้กับผ้าม่านโทนสีแบบนี้นะคะ โทนสีประมาณนี้ดูนะคะ ผ้าม่านหลุย อย่างเงี้ยเราสามารถจับ mix and match กันได้นะคะ mix and match แล้วจะทำให้ห้องดูหรูนะคะ ซึ่งโทนสีเข้ากันได้ดีนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็คือเคล็ดลับการเลือกสี การเลือกสีผ้าม่านและก็วอลเปเปอร์นะคะ ซึ่งวอลเปเปอร์ตัวนี้เป็นของบริษัท เจ พี เอส ค่ะ เนื้อในนี่มีหลายสีให้เลือกนะคะ นี่จะเป็นสีพื้นนะคะ สีพื้นแล้วก็มีแบบลาย ตัวนี้เป็นลายวินเทจนะคะ วินเทจก็จะเป็นกุหลาบ สีนี้ก็สามารถนำไปติดตั้งคู่กันได้นะคะ ลายออกมาประมาณนี้นะคะ วินเทจตัวนี้ อืม สวยๆทั้งนั้นเลย ใครสนใจอยากได้วอลเปเปอร์นะคะ ติดต่อทิปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง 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 หนึ่ง ค่ะ สอบถามราคาได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนทำผ้าม่านนะคะ ก็โทรเข้ามาก่อน แล้วก็สอบถามเรื่องวันและเวลานะคะ ได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง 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 หนึ่ง ชุดนี้ก็เป็นผลงานของนักเรียนที่ทำไปวันนี้นะคะ สวยมากๆเลย เราจะสอนทำแล้วก็ตัดเย็บเองอะไรเองทุกชนิดเลยนะคะ ใครสนใจก็โทรเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็สามารถนัดวันเวลาได้เลย วอลเปเปอร์เนื้อดีมากๆ โอ้ ลายนี้สวยมาก สวยเก๋มากค่ะ